ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่ห้าใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ในกาลหนึ่งบริเวณเขตชานเมืองราชคฤห์ ในแคว้นมคธมีป่าทึบห้อมล้อมอยู่สัตว์ป่านานาชนิดต่างก็พากันอาศัยอยู่ในป่านั้น ในชาตินี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะถือกำเนิดเป็นกวางป่า อันมีบริวารอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากและมีลูกอยู่สองตัวตัวหนึ่งชื่อลักขณะและอีกตัวหนึ่งชื่อกาลพระสารีบุตรถือกำเนิดเป็นกวางลักขณะ ส่วนพระเทวทัตถือกำเนิดเป็นกวางกาละกวางลักขณะกับกวางกาละนั้นมีนิสัยที่แตกต่างกัน กวางลักขณะมีนิสัยอ่อนโยนอบอ้อมอารี สุขุมรอบคอบ ส่วนกวางกาละ นั้น กลับมีนิสัยค่อนไปทางสะเพร่าขาดความรอบคอบผู้เป็นพ่อมักจะลอบสังเกตถึงความแตกต่างระหว่างลูกทั้งสองนี้อยู่อย่างตลอดเวลาผู้เป็นพ่อของกวางทั้งสองนั้นถือเป็นสัตว์ที่มีคุณธรรมนอกจากที่จะกระทำตนเป็นพ่อที่ดีของลูกกวางทั้งสองแล้ว ยังทำตัวเป็นผู้นำที่ดีของกวางบริวารทั้งหลายด้วย เวลาออกหากินก็จะคอยควบคุมดูแลบริวารไม่ให้แตกไปจากฝูงออกไปไกล เพื่อว่าเวลาเกิดอันตรายจะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที พ่อกวางตัวนี้ยังเป็นสัตว์ที่เฉลียวฉลาดอีกด้วยเขารู้ว่าเวลาไหนจะมีภัยเวลาไหนจะ ปลอดภัยแก่สัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่านั้น เวลาจะมีภัยมาถึงเขาก็จะพาบริวารซึ่งมีถึง หนึ่งพัน ตัวเคลื่อนย้ายไปอยู่ยังที่อื่นครั้นเห็นว่าสถานการณ์กลับมาปกติปลอดภัยดีแล้วจึงได้นำบริวารทั้งหลายกลับมาที่เดิม เนื่องด้วยเหตุนี้เองจึงส่งผลให้ตัวผู้นำกวางและเหล่าบริวารสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขด้วยดีเสมอมา พ่อกวางมักจะคิดอยู่เสมอว่าเมื่อถึงเลวที่ตนนั้นเข้าสู่วัยชราภาพคงจำเป็นจะต้องวางมือลงจากการควบคุมฝูงสัตว์เหล่านี้แล้วและต้องมอบให้ลูกทั้งสองเป็นผู้ช่วยดูแล จากนั้นวันเวลาก็ได้ ผ่านไปจนกระทั่งเวลานั้นมาถึงเขาจึงได้เรียกลูกทั้งสองให้มาพบและกล่าวออกมาว่าลูกรักบัดนี้พ่อนั้นมีอายุที่มากแล้ว พ่อจะขอวางมือในเรื่องการดูแลเหล่าบริวารซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเองก็เป็นญาติพี่น้องของเรา โดยพ่อนี้จะขอมอบให้ลูกทั้งสองช่วยดูแลในเรื่องนี้แทนฝ่ายกวางลักษณะกล่าวขึ้นมาว่า พ่อแต่ลูกคิดว่าพ่อยังแข็งแรงดีมากอยู่เลยนะ ที่กวางลักษณะเอ่ยออกมาเช่นนั้นก็เพราะไม่อยากให้พ่อกวางวางมือลงเนื่องด้วยเขาคิดว่าพ่อกวางเองก็เป็นที่เคารพรักของกวางบริวารทั้งหลาย แต่ฝ่ายของกวางกาละกลับกล่าวสวนออกมาว่า แต่ลูกว่าพ่อวางมือนี่ก็ดีแล้วนะจะได้มีเวลาพักผ่อน เพราะภายในใจของเขานั้นมีความคิดที่จะเป็นใหญ่ในฝูงมาโดยตลอด จากนั้นจึงหันไปกล่าวกับกวางลักษณะว่าเช่นนี้แล้วเราอย่าไปขัดความประสงค์ของพ่อเลยจะดีกว่านะพี่ลักขณะฝ่ายผู้เป็นพ่อของกวางทั้งสองก็รู้ถึงความในใจของลูกทั้งสองได้เป็นอย่างดีเขานั้นรู้ว่ากวางลักขณะยังอยากให้ตนเองนั้นอยู่ในอำนาจก็เพราะเป็นขวัญและกำลังใจของหมู่สัตว์ทั้งหลายและกวางกาละอยากให้เขาพ้นจากอำนาจ ก็ เพราะอยากจะเป็นใหญ่มีอำนาจเสียเอง แต่จากลักษณะของกวางลักขณะนั้นฉลาดรอบคอบนั้นสามารถดูแลบริวารได้ด้วยดี ส่วนกวางกาละนั้นทั้งไม่ฉลาดไม่รอบคอบถ้าเป็นผู้นำอาจทำให้เหล่าบริวารพบกันกับหายนะวิบัติถึงเสียชีวิตได้ แต่ตนก็ยังคิดว่ายังสามารถขัดเกลาและดูแลลูกทั้งสองอยู่ได้นั่นเองกวางลักขณะเมื่อเห็นว่าผู้เป็นพ่อต้องการที่จะให้ช่วยแบ่งเบาภาระอย่างแท้จริงก็ไม่อาจขัดข้อง ส่วนกวางกาละเห็นดังนั้นก็ยืนยันที่จะกระทำเช่นผู้พี่ของตน หลังจากนั้นพ่อกวางได้แบ่งกวางบริวารออกเป็นสอง กลุ่มกลุ่มละห้าร้อยตัวและมอบหมายให้ลูกกวางดูแลตัวละกลุ่มโดยปกติแล้วในแต่ละปีช่วงเดือนสามถึงเดือนสี่ ข้าวกล้าและพืชไร่ตามไร่นาจะถึงเวลาสุกงอมช่วงเวลานี้เองที่สัตว์ป่าทั้งหลายจะพากันออกมากินข้าวกล้าและพืชไร่ที่สุกแล้วเหล่านั้นด้วยเหตุนี้เองที่เป็นความเสียหายอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อชาวไร่ชาวนาผู้กระทำการเพาะปลูกพืชเหล่านั้นฝ่ายชาวไร่ชาวนาจึงพยายามหาวิธีจับสัตว์เหล่านั้นด้วยวิธีการต่างๆทั้งขุดหลุมปักหลาวที่แหลมไว้ขู่ดักด้วยบ่วงและวางหินให้ตกลงมากลิ้งทับ ด้วย เหตุนี้ส่งผลให้สัตว์ป่าทั้งหลายทั้งถูกจับได้และเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากมายนัก